ที่วันนี้ได้เจอทุกคนนะฮะ วันนี้เรามามีมินิคอนเสิร์ตปาร์ตี้กันเล็กๆนะฮะเพราะรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นงานประจำปีของที่นี่นะฮะอยากให้ทุกคนได้มาสนุกกัน มาร้องเพลงไปพร้อมๆกัน แต่ไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะแบบว่ายังอิ่มข้าวขาหมู อิ่มส้มตำเมาข้าวเหนียวกันอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้ แต่อยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยกันนะฮะโอเคไหมครับ โอเคนะฮะโอเคนะฮะ เมื่อกี้ พี เอ็ม ซี นะเชิญทุกคนเข้ามานั่งใกล้ๆนะฮะจริงๆแล้วโอเคมากๆเลยนะฮะจริงๆใกล้กว่านี้ก็ได้นะผมโอเคนะฮะ จะนั่งบนเวทีก็ได้ครับแล้วแต่ครับ <laughs> ขี่ขี่คอเหรอครับอ่าได้ได้ได้ครับ เป็นกันเองครับเป็นกันเองได้ได้อยู่ครับไม่ถือครับ อะไรนะครับ <laughs> ได้ได้มาเลยครับมาเลยครับ โอเคฮะเพลงต่อไปผมขออนุญาตร้องเพลงใหม่ล่าสุดของผมหน่อยแล้วกันนะฮะเพลงนี้เพิ่งปล่อยในช่องของผมเองทาง YouTube นะฮะ เพลงนี้มีชื่อว่าไม่ใช่ที่ของฉันนะฮะ ความทรงจำรักเธอเลือนลางเหลือเพียงที่ว่างที่อยู่ในใจ เก้าอี้ข้างเธอนั้นยังว่างเปล่าคิดถึงวันเก่าแต่กลับไปไม่ไหว ใครกันที่ยังรู้ข้างใน ว่ามันยากเย็นแค่ไหน ที่ต้องทำใจ เพื่อปล่อยมือเธอ ใครเขาคิดว่าเราสองคนจะต้องไปได้ไกล จับมือกันไว้เสมอ โลกนี้ไม่มีใคร ที่ดูแล้วร้ายมาจนเกินไป มีแค่หัวใจที่มันสวนเธอ เก้าอี้ตรงนี้จะมีใครนั้นหรือเปล่า คำถามในใจเบาๆไม่ให้เธอได้ยินไม่มีสิทธิ์แม้จะเสียดายก็ไม่ใช่ที่ของฉันฉันรู้ดี เมื่อสักวันคงจะมีใครมาแทนที่กันและฉันเองคงเข้าใจว่าฉั ฉันไม่ควรไม่ควรไม่ควรกลับ ไปนะที่เดิมในสุดท้ายคงไม่รู้และก็ทำใจแม้ว่าจะรักแต่ก็เข้ากันไม่ได้โนเคยพลีกาย แต่มันก็ทำได้เพียงสบตา เมื่อจักรวาลมันคงเพียงตา เลยวิ่งเรากันเอาไปหา โลกเธอและฉันมันฉันดูตาแม้เธอจะอยู่ตรงนั้นโลกนี้ไม่มีใคร ที่จะแล้วรักมากจนเกินไป มีแค่หัวใจที่มันช่วยเธอ เอาอีกตรงนี้จะมีใครนั้นหรือเปล่า คำถามในใจเบาๆไม่ให้เธอได้ยินไม่มีสิทธิ์แม้จะเสียดายคงไม่ใช่ที่ของเธอฉันรู้ดี และสักวันคงจะมีใครมาแทนได้กันและฉันเองคงเข้าใจว่าฉันไม่ควรไม่ควรและไม่ควรกลับ ไปนะที่เดิม ขอบคุณนะฮะฝากมาด้วยนะครับไม่ใช่ที่ของฉันนะฮะ บางคนอาจจะดูแล้วนะฮะขอบคุณ ทุกๆคนมากสำหรับ หกแสน วิวเมื่อคืนนี้นะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนไว้ล่วงหน้าเลยนะครับที่วันนี้ทุกๆคนจะช่วยกันเข้าไปดูนะฮะช่วยกันคลิกเข้าไปดูนะฮะกับเพลงที่มีชื่อว่าไม่ใช่ที่ของฉันนะฮะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ